นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อธิบายการนั่งปฏิบัติ ต่อจากนั้นถ้าจะเดินเอาผลจากการนั่ง ไปเดินต่อได้ การนั่งปฏิบัติมีสองระดับคือ ระดับการฝึกจิต กับระดับการกำหนดกาย เบื้องต้นฝึกจิตก่อน ในสภาวะของศีลอันเป็นกุศล ฝึกนั่งปฏิบัติธรรม เมื่อใดตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติธรรม ขณะนั่งอยู่ถือว่าเป็นพระธรรม สถานที่ใดๆที่ตนนั่งอยู่ สถานที่นั้นๆเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งสิ้น แต่จะคิดเอาคิดเอาก็ไม่ได้ใจจะฟุ้งไป กลับมาที่ใจ มีแต่ความนอบน้อมนี่คือใช่ แม้น้อมไปรับรู้ว่าตัวเรานั่งอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า พุทธบริษัทเมื่อนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่ แม้นี้ก็เรียกว่ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ใจสอดคล้องกับการเห็นพระธรรมคือ เคารพนอบน้อม ยำเกรง หรือจะเทียบว่าแต่ก่อนเรานั่ง เราก็นึกว่าตัวเรานั่งตัวเรานั่ง ปัจจุบันก็นั่งอย่างเดิมแต่จิตเราเปลี่ยนแล้ว ไม่คิดว่าตัวเรานั่ง กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับมีพระธรรมปกคลุมอยู่ในใจ ผุดขึ้นในใจ ดำรงมั่นในใจ ใจมีแต่ความอ่อนน้อม กายมีแต่ความเรียบร้อย ดำรงอยู่ในความสำรวมจิต ไม่ส่งออก รักษาจิต ไม่ยกเรื่องใดๆ ความหมายใดๆ รวมถึงชื่อใดๆ ขึ้นมาในใจ อยู่กับคำที่ว่า ประคองจิตประคองจิตไปก่อน รักษาจิตรักษาจิตไปก่อน ต่อสภาวะนี้ ด้วยสภาวะนี้ รักษาจิต สำรวมจิตด้วยใจมั่น แต่อ่อนโยน จะรู้สึกว่าเราอยู่กับความรู้สึกที่ดี ทั้งอ่อนโยนและมั่นคง สบายใจมีความสุข อยากจะอยู่กับสภาวะแบบนี้แบบนี้ โดยรู้สึกว่า ถ้ามีเรื่องอื่นเข้ามาในใจ สู้ความรู้สึกนี้ไม่ได้ แต่ความรู้สึกนี้เราต้องรักษาไว้ในใจเอง ต้องกระทำให้เกิดขึ้นในใจเอง ด้วยฉันทะยินดีพอใจใคร่จะทำ ด้วยฉันทะอันเป็นกุศล ใจผ่องใส พอคุ้นเคยจะรู้สึกว่าใจไม่เผลอไป ไม่ต้องการสิ่งใดเลย คุ้นเคยบ่อยๆ จึงรู้สึกว่าจิตก็สงบ มีความสุข ไม่เผลอ แม้นั่งอยู่ก็รู้สึกว่ากายไม่หนักเหมือนแต่ก่อน นี่เรียกว่ากระทำความเพียรทางใจแล้วตั้งสติได้ เพราะเป็นผู้มีความมั่นคงแห่งจิตจึงฝึกจิต แล้วได้ผลคือสงบ ถ้ายังยากอยู่ พึงน้อมไปในกาย ที่มีการเคลื่อนไหวคือกำลังหายใจเข้าอยู่กำลังหายใจออกอยู่ พอเป็นเครื่องประคองจิต น้อมใจไป ในพระธรรมคือกรรมฐาน ที่ทรงแสดงว่า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก คือ รู้ว่ากำลังหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจออก ด้วยสติสงบสำรวม เหมือนกับรู้สึกว่า เรากำลังอยู่กับพระธรรม ไม่ต้องแปล ด้วยความรู้สึกว่า ใจเรายอมใจเราเคารพ จะเห็นความต่างว่า หายใจก็หายใจไปแต่ลมกระทบ ก็เป็นความรู้สึกอีกส่วนหนึ่ง นี้ลึกกว่า ลึกกว่าคือตรงสภาวะกว่า แต่การรู้ต้องเป็นกุศลคือศรัทธาต่อพระธรรม รับรู้พระธรรมด้วยจิตมั่น ความรู้สึกกระทบนี่คือพระธรรมนี่คือกรรมฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ประทานไว้ให้ เราเป็นผู้รับรับด้วยใจนอบน้อม รับด้วยความเชื่อมั่นใจมั่นความเพียรมั่น อาศัยอารมณ์กรรมฐานคือลมกระทบความรู้สึกกระทบ ขณะหายใจเข้าขณะหายใจออก เพื่อฝึกดำรงอยู่ในความดี คือความใส่ใจต่อความรู้สึกกระทบ ด้วยใจนอบน้อมอยู่ ไม่ไกลนักเพ่งไปติดไม่ไกลนัก ห่างเหม่อลอย รู้แบบกลางๆประคองประคองแตะๆ ฝึกไปก่อน จิตเปลี่ยนจากความดีคือความนอบน้อมจิตเปลี่ยนจากความที่ใจมั่นคง ไม่หวังเพ่งไปจับ ให้สิ่งที่ตนรับรู้อยู่นั้นคุ้มครองตน นั้นเรียกว่าเป็นความติด เป็นความหวัง เป็นความอยากได้ โดยแท้จริงการรู้ที่มีความมั่นคง มีใจมั่นคง มีความเพียรมั่นอยู่ ยิ่งรู้ยิ่งต้องการอารมณ์กรรมฐานน้อยลงน้อยลง จิตประเสริฐขึ้น จนรู้สึกว่าไม่ได้พะวงใจต่ออารมณ์กรรมฐานคือลมที่กระทบ ความรู้สึกที่กระทบเลย รู้สึกว่าความที่ใจนอบน้อม ความที่ใจมีความเพียรมั่นนี้ประเสริฐกว่า นี้คือที่พึ่ง ไม่ใช่การพึ่งด้วยความจำ เก็บไว้ด้วยความจำ แต่เป็นที่พึ่งคือทำให้ใจของตนไม่เศร้าหมองเร่าร้อน มีใจมั่นคงสูงประเสริฐขึ้นอยู่เสมอ แม้เหล่านี้ก็เพียรฝึกไปก่อน เมื่อใดเข้าใจคำว่าฉลาดในการฝึกจิต คือแม้ทำความเพียรทางกายกำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่ แต่งานที่แท้จริงคือความเพียรทางใจ เหนือกว่าอารมณ์กรรมฐานคือลมที่กระทบ จิตจึงพรากออกมาจากความติดความจำต่อลมกรรมฐานตั้งสติได้ ลมกระทบแต่เดิมเรียกว่าอานาปานบัญญัติความหมายว่าหายใจเข้าหายใจออก พอรับรู้การสัมผัสได้เรียกว่าเตโชธาตุเป็นประธาน ไออุ่นที่กระทบกับประสาทกายภายในโพรงจมูก จิตสงบตั้งสติได้ ลมกระทบเปลี่ยนเรียกว่าธาตุสี่มีแต่ความเบา ภาพร่างกายที่ถูกลมกระทบนั้นก็หายไป แม้ความหมายว่าลมกระทบลมกระทบก็หายไป เหลือเพียงความรู้สึกเบาเท่านั้น คู่กับจิตสงบและมีความสุข รู้ความรู้สึกเบาก็ตาม รู้จิตสงบก็ตาม รู้ความสุขใจก็ตาม ด้วยสติ ความสงบ ด้วยใจมั่น เป็นที่ฝึกจิต ให้มั่นคงขึ้น ลืมตา ถ้าจะเปลี่ยนอิริยาบถเดิน เชิญยืน รับรู้อยู่กับความสงบ เชิญเดิน ประคองความสงบ รู้ความสงบ ด้วยความสงบ ด้วยความเพียรมั่น ด้วยศรัทธาคือพอ เพียงไม่เผลอก็พอ ด้วยวิริยะประคองเบาๆ จิตมั่น มั่นคง ด้วยสติความสงบ รู้ความสงบด้วยความสงบ ยิ่งรู้ใจยิ่งมั่นคง แต่เมื่อใด ยิ่งรู้ความสงบ ยิ่งจำความสงบ หวังอยากได้ความสงบ เท่าไหร่ก็ไม่พอ ความสงบก็หายไป ใจก็ฟุ้งไป เพราะผู้รู้ ประกอบด้วยกิเลส สิ่งที่ถูกรู้แม้แต่เดิมเป็นกุศลก็สูญหายไป ดังนั้นอารมณ์กรรมฐานสิ่งที่ปรากฏให้รับรู้แต่ละขั้นนั้นเป็นผล การรู้จากข้างในนั้นเป็นเหตุ เป็นต้นเหตุ ถ้าการรู้ถูกต้อง ผลก็แสดงปรากฏให้รู้ว่าถูกต้อง ถ้าผลปรากฏแล้วการรู้ยังคงถูกต้องอยู่ สภาวะที่ถูกต้องจะยังคงอยู่ ทั้งหมดล้วนมาจากข้างใน เป็นผลสะท้อนมาจากข้างใน ที่ฝึกจิตถูกสภาวะ การเดินทำให้สภาวะมั่นคงชัดเจนกว่า ได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว เชิญกลับนั่ง อยู่กับความสงบ รักษาความสงบรู้ความสงบกลับนั่ง นั่งก็อยู่กับความสงบเจริญรู้อยู่กับความสงบ ถ้าระยะหนึ่งจะเดินก็ประคองความสงบขึ้นมาเดิน หรือนั่งแล้วจิตเปลี่ยนเป็นนิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิเมื่อจะเดินก็ประคองรับรู้อยู่กับสมาธิแล้วขึ้นเดิน ทำให้เจริญกรรมฐานครั้งเดียวแล้วกระทำสืบต่อจนกว่าจะเลิก ถ้าเป็นสัปปายะไม่มีกิจการงานมากนัก เริ่มต้นครั้งเดียวปฏิบัติต่อเนื่องได้ตลอดวัน แม้ จนตั้งใจว่าจะนอน จึงหยุดจึงระงับคลายใจ เราจะนอนประมาณเวลานี้พรุ่งนี้ตื่นประมาณเวลานั้น นี้จึงเรียกว่ามีความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อเจริญโพธิปัจจยธรรม มีสติตื่นมีสติหลับ คำว่ามีสติหลับไม่ได้หมายความว่ากำหนดอารมณ์กรรมฐานจนหลับ นั้นไม่ถูก นั่นไม่รู้จักกาลเวลาที่เหมาะสม คำว่ามีสติหลับหมายความว่า ผู้ปฏิบัติ วางกรรมฐาน เพราะตรงใกล้เคียงกับเวลาที่ตนจะหลับ เพียงน้อมใจไปว่าพรุ่งนี้จะตื่นประมาณกี่โมง ถ้าจิตสงบจะเป็นไปตามใกล้เคียงนั้นได้ พอเมื่อตื่น จิตก็เบาสงบทันที มีสติตื่น ต่อแต่นั้นก็กระทำความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อ ทั้งการเดินยืนนั่งนอน เหล่านี้เป็นต้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ดังนั้นการปฏิบัติขณะนั่งถ้าผู้ปฏิบัติได้ผลระดับหนึ่งในขั้นสติคือ ทรงเจ้าวหารว่าธาตุสี่ ถ้าเจริญอานาปานสติคือลมกระทบเบาจิตสงบ แต่คำว่าลมกระทบเบาหมายความว่า ความหมายว่าลมกระทบหายไปแล้ว ภาพร่างกายหน้าตาจมูกหายไปเหลือแต่ความรู้สึก ซึ่งไม่สามารถจะชี้รูปร่างสันฐานได้ ทำนองเดียวกัน จิตสงบก็ไม่สามารถจะชี้ได้ว่าอยู่ที่ใดที่ใด นั่นเรียกว่าปรมัตถสภาวะ กายก็นั่งไปหายใจก็หายใจไป แต่รู้สึกว่าเบาและสงบ ชี้สถานที่ไม่ได้แต่รู้ว่ามีจริง ถ้าลุกขึ้นไปเดินก็ตรงระดับท่าสี่คือประคองความสงบขึ้นไปเดินพอคุ้นเคย สบายใจ กายก็ไปท่าสี่คือยิ่งเดินยิ่งเบายิ่งเดินจิตยิ่งสงบยิ่งมีความสุข เป็นระดับเดียวกันขั้นเดียวกันคือสติปัฏฐาน ถ้าเดินแล้วเจริญขึ้นยิ่งเดินยิ่งนิ่งยิ่งเดินยิ่งว่างกลับมานั่งก็อยู่ในขั้นเดียวกัน เจริญเฉพาะเหล่านี้ต่อ และรวมถึงติดตัวไป ติดตัวไปหมายความว่าคราวใดไม่ได้ตั้งใจว่าจะปฏิบัติ ถ้าเมื่อใดประสบเหตุ ตามความรู้สึกในความรู้สึกว่าเป็นภัย กำลังถูกเบียดเบียนบ้างเห็นผู้อื่นถูกเบียดเบียนบ้าง หรือได้ยินได้ฟังว่าเรา ถูกเบียดเบียนมีความเสื่อมมีความทุกข์อย่างไรอย่างไร ก็จะกลับเข้ามาสู่สภาวะ อยู่กับจิตสงบจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นเหล่านี้ จึงรู้สึกว่าเรื่องอื่นภัยภายนอกนั้นเล็กๆน้อยๆถ้าใจเราไม่มีภัย อยู่กับพระธรรม จะไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ประสบภัย จะเห็นสอดคล้องว่าภัยภายนอกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ พระธรรมเหนือกว่า คุ้มครองป้องกันกำจัดภัยได้ อีกอย่างหนึ่งคืออธิกุศล อธิกุศลคือ ถ้าได้ยินก็ตามเห็นก็ตาม เรื่องเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับกุศล เทียบได้ว่าแต่ก่อนตนประสบพบเห็นอารมณ์เหล่านี้ตนก็จะยินดี ถ้าเหมาะสมคือไปช่วยงานกุศลนั้นๆ แต่เมื่อใดได้ยินคำว่ากุศลกุศลแล้วกลับมาที่ความสงบเหล่านี้เป็นต้นทันที ก็จะรู้ว่านี่คืออธิกุศล ปัจจุบันเราตรงกับสิ่งนี้สิ่งนี้ประเสริฐกว่า จะตรงกับพุทธวจน์ที่ว่าการงานน้อยกว่าแต่ก่อน แต่เฉพาะของกุศลนี้ประณีตประเสริฐกว่าแต่ก่อน หรือแม้ ตอนที่ตนไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติทำกิจการงานเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปเลยโพดกังวลการงานมากมาย สภาวะที่ตนได้จะปรากฏในใจเอง คล้ายๆกับว่าเผลออยู่แต่สติเกิดขึ้นตัดกระแส ก็กิเลสเหล่านั้นนั่นแหละมีโมหะความหลงความเผลอไป แล้วตั้งสติได้เข้ามาสู่สติสงบ หรือสมาธิหรือปัญญาที่ตนเคยฝึกได้ นี่จึงเรียกว่าติดตัวไป คอยคุ้มครองป้องกันภัยอยู่เสมอ เป็นที่พึ่งประเสริฐกว่าทุกอย่าง สาธุ